ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ศิริกัญญาเปิดเอกสารหน้าเดียวเนี่ยของงบประมาณ หนึ่งจุดห้า แสนล้านทำดิจิตอลวอลเล็ตจนต้องตีกลับให้มาเสนอใหม่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้เรื่องการของบประมาณปีหกแปดนะครับเรื่องการจัดทำนะครับในการตรวจสอบวันนี้นะครับประชาชนอย่างพวกเราต้องเฝ้าติดตามและทำการติดตามเพราะก็อย่างที่บอกว่าวันนี้รัฐบาลนะครับที่ทำงบประมาณมาเนี่ยนะครับทำงบประมาณเพื่อประเทศชาติจริงๆหรือเพื่อประชาชนหรือทำงบประมาณนะครับเพื่อนะครับเอางบประมาณออกไปแล้วเอาไปถลุง เอาไปเล่นแร่แปรธาตุเอาไปนะครับทำตามโครงการต่างๆแต่จริงๆแล้วโครงการนั้นไม่ได้เกิดประโยชน์กับประเทศชาติไม่ได้เกิดประโยชน์กับประชาชนทำแล้วทิ้งร้างทำแล้วไม่ได้ใช้ประโยชน์ทำแล้วปล่อยเอาไว้นะครับแต่เพียงแค่ว่าวันนี้ต้องทำเสนอโครงการเพื่อจะเอางบประมาณเพราะถ้าไม่นำเสนอโครงการมาก็จะไม่สามารถเอางบประมาณออกไปได้เมื่อทำเสนอโครงการเข้ามาก็เลยไม่ได้มีการรอบคอบไม่ได้ตั้งใจที่จะทำเพียงแค่กระดาษแผ่นเดียวก็ส่งมาของงบถึง หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ล้านซึ่งแน่นอนครับว่าการของงบแบบนี้นะครับทางพรรคเพื่อไทยตอนเป็นฝ่ายค้านได้มีการอภิปรายไว้ในสภาโดยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วว่านะครับการของงบประมาณของรัฐบาลตอนนั้นก็คือรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยว่าเสนอขอนะครับงบประมาณพรบนะครับพรบงบประมาณฉุกเฉินเนี่ยห้าแสนล้านเนี่ยใช้กระดาษเพียงแค่ห้าแผ่นเนี่ยไม่เห็นหัวประชาชน แบบนี้ต้องฉีกทิ้งนะครับและก็นะครับโอ้โหเลยปลุกใจให้ให้สมาชิกในสภาเนี่ยนะครับช่วยกันนะครับแสดงความจุดยืนแต่วันนี้พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเสนองบของบประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ล้านด้วยกระดาษแผ่นเดียวอันนี้ยิ่งฝ่าข้ามหัวประชาชนยิ่งฝ่าไม่เห็นหัวประชาชนใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่าครับเป็นอะไรที่น่าเกลียดมากลองคิดดูนะครับว่าการของงบประมาณด้วยกระดาษแผ่นเดียวมันแสดงให้เห็นว่าไม่ได้มีความรอบคอบไม่ได้มีเจตนาหรือนะครับคงไม่ได้สนใจว่าโครงการจะเป็นยังไงเพราะยังไงในกรรมาธิการร่างงบประมาณนี้ในการ กรรมาธิการในการพิจารณางบประมาณก็เป็นรัฐบาลอยู่แล้วรัฐบาลมีเสียงข้างมากอยู่แล้วหรือเปล่ากำลังจะเอาเสียงข้างมากของรัฐบาลในการผ่านงบประมาณต่างๆหรือเปล่า สิ่งนี้ประชาชนต้องติดตามและก็ต้องฝากกรรมาธิการของฝ่ายค้านทั้งหมดช่วยตรวจสอบแล้วเอามาเปิดโปงให้ประชาชนได้รู้ว่าสิ่งนี้มันไม่สมควรทำและถามหน่อยเถอะครับว่าวันนี้พวกคุณไม่ละอายใจบ้างหรือครับการของงบประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ล้านบาทด้วยกระดาษแผ่นเดียวเนี่ย คุณไม่อายคุณไม่สำเนียก บ้างหรือ ว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่สมควรทำ นะครับถ้าเป็นคนที่มีเขามีจิตสำนึกเนี่ยเขาจะไม่ทำเด็ดขาดนะครับ กรณีแบบนี้ศิริกัญญานะครับเปิดเอกสารหน้าเดียวของงบ หนึ่งจุดห้า แสนล้านทำดิจิตอลจนต้องตีกลับให้เสนอมาใหม่ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด นางสาวศิริกัญญาตันสกุล สสพรรคก้าวไกลในฐานะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีพศสองห้าหกแปด ได้ทวิตนะครับผ่านแอปพลิเคชัน X นะครับเปิดเผยความคืบหน้าในการพิจารณาร่างพรบงบประมาณด้วยเอกสารของงบประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ล้านบาท โดยระบุว่าบ่ายวันนี้ที่ประชุมกรรมาธิการ งบประมาณพิจารณางบกลางโดยรายการค่าใช้จ่ายเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างความเข้มแข็งของระบบเศรษฐกิจงบโครงการดิจิตอลวอลเล็ตแขวนให้กลับไปเตรียมข้อมูลนะครับเพิ่มเพื่อนำมาเสนอกรรมาธิการใหม่อีกครั้งเนื่องจากมีแค่เอกสารหน้าเดียวนำมาเสนอของงบประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ล้านบาทนอกจากนี้ยังพบว่าที่ต้องมาตั้งเป็นรายการงบกลางเนื่องจากปัจจุบันยังไม่มีหน่วยงานใดเป็นเจ้าภาพก็ลองคิดดูนะครับว่าวันนี้นะครับการของงบประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ล้านบาทด้วยกระดาษแผ่นเดียวมันมีเจตนาที่ไม่บริสุทธิ์หรือเปล่ามีเจตนาที่ไม่โปร่งใสหรือเปล่ามีเจตนาที่จะจะเอานะเงินออกเอาเงินงบประมาณออกไปเพื่อถลุงหรือเปล่า นะเพื่อเล่นแร่แปรธาตุหรือเปล่าหรือเพื่ออะไรการของงบประมาณด้วยกระดาษแผ่นเดียวทำได้ยังไงคุณไม่เห็นหัวประชาชนเลยเหรอคุณคิดว่าประชาชนไม่ได้กินข้าวใช่ไหมมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ